สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือน สาม ปี หกเจ็ด กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe ให้เชฟหนุ่มนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามกันเข้ามาครับ สำหรับ <coughs> โทรมาถามเมื่อวานนี้ สามสี่ ท่านนะครับผม น้ำพริกกากหมูเชฟหนุ่มจะน่าจะทำพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันอังคารนะครับ ก็น่าจะทำ ใครจะสั่งก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ห่อละห้าสิบบาท ค่าส่งก็ อ่า ห้าสิบบาทเหมือนกัน ถ้ามันเกินกว่าห้าสิบบาทเชฟหนุ่มก็จะออกให้นะครับผม ค่าส่งสำหรับ เอฟ ซี ที่ทัก อ่า โทรมาถามนะครับ ค่าส่งก็ห้าสิบบาทเนาะ ห่อละห้าสิบบาท ก็รับออเดอร์ครับ แอดไลน์กันเข้ามาครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดเจ็ด อันนี้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกหก ห้าหกศูนย์ห้า ส่วนเบอร์โทรก็ ศูนย์แปดแปด หกแปดสาม หกสองแปดหนึ่ง นะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ไปสรุปผลของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ ศูนย์ สอง สาม หก วิ่งรูดที่ สอง กับ สาม นะครับผม สำหรับเฉพาะกิจออก สาม หนึ่ง หก กับ สาม แปด ก็มา สาม แปด ตรงๆนะครับผม ส่วน สาม หนึ่ง หก ก็ หนึ่ง หก หก หนึ่ง ไม่มี มีแต่ หก ศูนย์ เนาะ ก็ผิดแต้มเดียว สาม ตัวเนี่ยสังเกตดูมันจะผิดตัวเดียวอะ อันนี้ให้ หก สาม สอง อันนี้มันออก สาม หนึ่ง หก ผิดจาก หนึ่ง กับ สอง ตรงเนี้ยเนาะ หก กับ สาม มา หก กับ สาม มา ก็ผิดตัวเดียว เข้า หก กับ สาม สำหรับรอบ <coughs> รอบพิเศษออก สาม ศูนย์ ห้า กับ หก เก้า เก้า หก ตัวกลับนะครับผม ส่วน ศูนย์ ห้า ก็มาตรงๆนะครับผม ส่วน สาม ตัวก็ผิดอีกแล้ว ตัวเดียว เชฟหนุ่มให้ตัวเน้น สาม ศูนย์ สอง มันออก สาม ศูนย์ ห้า เห็นไหม ผิดตัวเดียวเอง อ่ะ เข้า สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ผิดตัวหลัง เห็นไหม ตัวที่ขีดไว้ผิดตัวเดียว สำหรับรอบปกติออก สอง เจ็ด สี่ กับ เก้า สาม ก็มาแค่ สาม เนาะ เก้า สาม ไม่มี ส่วน สอง เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ไม่มี มีแต่ สาม เจ็ด เจ็ด สาม เนี่ย อันนี้ให้ สอง สาม สี่ มันออก สอง เจ็ด สี่ ผิดตรงกลางเห็นไหม เข้านี่ เข้านี่ มันจะผิดตัวเดียวตลอดเลย ส่วนรอบ วี ไอ พี ออก เจ็ด สี่ ห้า กับ เอ่อ สอง ศูนย์ ก็มาตัวเน้นนะครับ มาอย่างต่อเนื่อง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ครับ ตัวเน้นเชฟหนุ่ม ก็ ตัวเด่นนะครับศูนย์มานะครับผมสองมาสามมาหกมานะครับผมวิ่งรูด สองก็มานะครับมาหมดเนาะ เดี๋ยวตามต่อของวันที่ ยี่สิบห้าเลยครับ เชฟหนุ่มก็กลับวิ่งกลับมาจากไร่เอารถยนต์ไปแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์กลับมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน เพราะว่าตอนเช้ามันวุ่นวายยุ่งยุ่งเยอะ ก็ไปได้ตั้งแต่เกือบ หกโมงเช้า วันที่ยี่สิบห้านะครับผม เดือนสาม รัฐบาลไทยเดี๋ยว ไม่น่าจะเกินวันสองวันนี้เดี๋ยวจะลงให้นะครับรัฐบาลไทย ฮานอยวันนี้มีลาวพัฒนานะครับ วันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ช่วงบ่าย งวดที่แล้วไม่ลงเข้าดูมันทำ สี่น้อยนะครับ คำนวณไว้ได้แปดไม่ลงแต่ดันเข้า วันนี้เด่นนะครับตัวเด่นของวันนี้วันจันทร์นะ เด่นที่ศูนย์นะครับผม หนึ่ง สี่ แล้วก็เจ็ดนะครับ วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่เจ็ดนะครับผมวันนี้วิ่งลูดที่เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สี่นะครับ ถ้าใครว่าเยอะก็ตัดเอานะครับผมเลือกเอาตัวที่ชอบ เชฟหนุ่มก็ลงให้ตามสูตรนะครับหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกนะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะครับ สี่เก้านี้ทิ้งไม่ได้เลย เจ็ดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ เจ็ดแปด เจ็ดนะครับขอ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับคู่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับผม หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับ ชุดสามตัว เจ็ดสี่หนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม แล้วก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง เผื่อจะเบิ้ลหน้า ครับผมก็มีประมาณนี้สำหรับแนวทางของ ฮานอย งวดประจำวันที่ยี่สิบห้านะครับผม งวดนี้วิ่งลูดที่เจ็ดนะครับผมวันนี้วิ่งลูดที่เจ็ดตัวเดียวเลยครับผม ศูนย์สี่นะครับผม ชุดงบน้อย ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สี่เจ็ด เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับผมชุดสามตัวกับสี่เจ็ดศูนย์ คู่เบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับผม วันนี้ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของ วันที่ยี่สิบห้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมกด subscribe ให้เชฟหนุ่มเนาะก็ เข้ากลุ่ม ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เชฟหนุ่มก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับผมช่วยค่าน้ำชากาแฟค่าสมุดปากกานะครับผมสนับสนุน ก็ยินดีนะครับผมใครก็ทักทายกันเข้ามาได้โทรมาพูดคุยกันได้นะครับเชฟหนุ่มไม่ได้ถ้ามีเวลาว่างเชฟหนุ่มคุยได้ตลอดครับทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับผมโทรคุยเล่นได้นะครับเป็น เชฟหนุ่มก็ อยู่ที่ชะอำเพชรบุรีหลายคนถามว่าอยู่ไหนเชฟหนุ่มอยู่อำเภอชะอำเพชรบุรีนะครับผมใครอยู่แวะ ใครผ่านมาทาง หัวหินชะอำก็แวะเข้ามาเที่ยวเล่นได้นะครับแต่ช่วงนี้สับปะรดไม่มีในไร่ กำลังจะปลูกใหม่แปลงเก่าก็ ยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่มีลูกเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ